โอเคจ้ะ บางคนก็สิเจอปัญหายอดฮิตเนาะ เวลากลับบ้านไปคือถามว่า คือสิบ่อึดเงินใช้เนาะ คือสิสบายเนาะ ฝรั่งคือสิเลี้ยงให้เงินใช้บ่ขาดเนาะ บางคนหรือว่าหลายๆคนนี่ก็สิเจอปัญหาแบบนี้ หรือว่าคำถามแบบนี้ อันนี้ขอตอบในคำถามของตัวเองเนาะ ดิวบ่เคยได้เงินใช้กับแฟนจักบาทจ้ะ ถามว่ามีเงินใช้บ่ ดิวก็มี มีเงินเก็บบ่ ก็มี เงินตรงนั้นเอามาจากไส เป็นเงินที่ได้มาจากการเฮ็ดงานทั้งเบิดเลยจ้ะ โอเค ทั้งเบิดทั้งมวลก็คือได้มาจากการเฮ็ดงาน การเก็บ แล้วก็ดิวก็มีภาระสำหรับเป็นของส่วนตัวที่ว่าต้องจ่าย คือค่าประกันแหน่ ค่าประกันเกษียณแหน่ ค่าประกันเกษียณก็สองเล่ม ค่าประกันภัยแหน่ ค่าประกัน ค่าเงินออมแหน่ อันนี้ออมแหน่ เวลามีปัญหาก็ออกมาใช้นะจ๊ะ ประมาณว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วค่าโทรศัพท์แหน่ ค่านั้นค่านี้ ค่าอิหยังที่เป็นส่วนตัว อันนั้นคือเจ้าของก็มีรายจ่ายเป็นรายจ่ายหลัก แล้วก็มีรายได้หลัก ก็คือการเฮ็ดงานจ้ะ ถามว่าแฟนเป็นหยังคือบ่ให้เงินใช้ อันนี้ก็คนหลายถาม คนสิถามหลายที่สุดก็เป็นหยังแฟนคือบ่ให้เงินใช้ เพราะว่าดิวว่าดิวก็โอเคในจุดจุดหนึ่งที่ว่าแฟนคนเยอรมันลาวบ่เคยให้เงินใช้ อันนี้ขอสาบานเลยว่าบ่เคยได้เงินใช้เป็นกอบเป็นกำเป็นหลัก ไปซื้อบงซื้อบ้านซื้อรถซื้อหยังก็ซ่าง แฟนคนนี้บ่เคยให้เงินใช้ แต่เขาดูแลเราในรูปแบบค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าหยัง เขาดูแลการเป็นอยู่ของเราในต่างประเทศทุกอย่าง แม้แต่ค่าภาษีในการภาษีคู่สมรสนี่ เวลามีแต่ละปีแต่ละปีนี่มันสิว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ เขาสิมีจุดที่เขาต้องจ่ายให้เราพร้อม นั่นคือเขาก็ต้องเสียจ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาดูแลในส่วนที่เป็นข้อส่วนของเรา ครึ่งชีวิตของเราที่เป็นข้อผูกมัดกับเขานี่ เขารับผิดชอบให้เบิด ก็คือว่าดีที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจ่ายกับเขาเอง หรือว่าเราต้องแบ่งกันจ่ายคนละครึ่ง ก็ถือว่าเป็นเงินที่จำนวนมากมายอีหลี ยกตัวอย่างคือค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ถ้าคุณสิมาจ่ายสำหรับค่าแรงที่เฮ็ดได้มา เฮ็ดงานมา บ่พอจ่ายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่พอจ่ายอีหลี ถามว่าเขาดี เขาก็คือดีจุดนี้ล่ะ แต่เขาสิบ่เอาเงินให้ เอาไปซื้อเฮือนเด้อ เอาไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่เด้อ เอาไปซื้อรถแหน่ อันนั้นมันอยู่ในขอบเขตนอกกรอบขอบเขตของเรา เพราะเรามา เราบ่ได้มีลูกให้เขา เรามีข้อผูกมัดแบบนั้น ก็เลยจ้ะ ก็เลยว่าบ่ได้ของเขาก็บ่เป็นหยัง เขาบ่ให้ก็บ่เป็นหยัง แต่เขาเสียค่าครองชีพให้ดิวทั้งเบิด เขาดูแลเรา การเป็นอยู่ของเราดี ถือว่าดีระดับหนึ่ง ดิวบ่ได้อยู่ใน Wohnung ดิวบ่ได้ไปอยู่ในห้องเช่า ดิวอยู่บ้านเป็นหลัง บ้านหลังนี้เขาให้ดิวเป็นคนเลือกแล้วก็ตัดสินใจเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคิดกับแฟนว่าคิดลบว่า โอ๊ยบ่ให้ แล้วก็น้อยใจอยู่ตลอด อันนั้นเป็นคือการคิดลบ จริงๆแล้วการที่เราได้จดทะเบียนกับฝรั่งแล้ว จดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนชีวิตเนาะ ต้องเบิ่งให้ดีเด้อจ้ะ การจดทะเบียนเป็นหุ้นส่วนชีวิต มันสิมีหลายๆแบบในการแต่งงานของประเทศเยอรมันเนาะจ้ะ เป็นคู่ชีวิตแล้วก็เป็น หุ้นส่วนชีวิตจ้ะ เราต้องเบิ่งให้ดีเนาะ มันสิเป็น partner แล้วก็เป็น Partnerschaft Lebenspartnerschaft แบบที่ดิวเป็นล่าสุด ดิวแต่งงานกับฝรั่งนี่สองเทื่อจ้ะ อันนี้ดิวก็อยากเว้าให้ฟังอยู่ ในกรณีที่ว่าแต่งงานในต่างประเทศ ดิวบ่ได้เดินเรื่องหรือว่าไปแต่งงานอยู่ในไทยเนาะ เดี๋ยวอาจสิเฮ็ดคลิปมื้อหลัง ในการอธิบายตรงนี้ให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้พื้นฐานของคน ที่ต้องการแต่งงานอยู่ในต่างประเทศสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่าดิวเป็นทั้งคู่เกย์พร้อมเนาะ เกย์ไทยมาแต่งงานในเยอรมันจ้ะ มันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง มันสิบ่คือผู้หญิงเขาเชิญผู้ชายนี่ไปแต่งงานอยู่ไทย จดทะเบียนกันอยู่พู้น เฮ็ดวีซ่าอยู่พู้น แล้วก็ค่อยมาจดทะเบียนอยู่เมืองนอกกับฝรั่งอยู่ประเทศเยอรมันอีกรอบหนึ่ง อันนี้มันสิมีอีกแบบหนึ่ง ดิวจะลองเฮ็ดคลิปออกมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ แต่ นี่ล่ะจ้ะ ค่าครองชีพอยู่นี่บอกเลยว่าเป็นอิหยังที่แพงแล้วก็สูงที่สุด เฮ็ดงานได้มาก็ต้องมาจ่ายนั่นจ่ายนี่ เราสิบ่มีเงินที่จะไปซื้อของหรูหราของฟุ่มเฟือยได้ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นบ่ที่ดิวได้ลงน้ำหอมแต่ละคลิปให้เบิ่งก็คือการ ที่ได้มาจากค่าแรงและดิวบ่ได้เอาเงินค่าแรงน่ะไปจ่ายค่าบ้านค่านั้นค่านี้ นอกจากเอาไปจ่ายส่วนตัวค่าประกันแหน่ค่านั้นค่านี้ก็จริง เพราะดิวเฮ็ดประกันส่วนตัวเป็นพร้อมเนาะ มันก็สิมีค่ารายจ่ายประมาณหมื่นเกือบ20,000แต่ละเดือน แล้วก็เงินออมแหน่ค่าโทรศัพท์พร้อมจั่งซี้มันก็ถือว่าแพงอยู่ แล้วเราก็เหลือเงินตรงนั้นไปใช้อีก ถ้าเกิดว่าแฟนเขาให้เงินเราจริง เขาให้เงินเราใช้แต่เขาให้เรานี่จ่ายค่า น้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถค่าหยังต่างๆค่าภาษีต่างๆกับเขา อันนั้นคือว่าดิวขอเลือกที่ว่าบ่เอากับเขาแล้วเขา support เราในการเป็นอยู่สิดีที่สุดในคนที่กำลัง หาแนวทางความคิดที่ว่า สิเป็นในรูปแบบใดกับฝรั่งถึงจะดีที่สุด ดิวคิดว่าเขาบ่ให้เงินเราใช้ก็จริง แต่ว่าเขา support ความเป็นอยู่ของเราในต่างประเทศ อันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่ดีที่สุดพ่อแม่พี่น้องฝากไว้นำเด้อ สำหรับคนใดที่ต้องการไปอยู่เมืองนอก ฝากคลิปตัวนี้เป็นพื้นฐานของความคิดเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ อาจสิบ่แม่นคิดแค่คิดบวกคิดแต่เป็นแบบงามๆอย่างเดียวเราต้องให้หรูหรามีรถหรูขับจั่งซี้มันก็อีกประเด็นหนึ่งไปจ้ะถ้าเกิดว่าคุณหาแฟนรวยได้ก็ดีใจนำแล้วก็คุณก็เป็นคนที่โชคดีที่สุดเลยจ้ะถามว่าอยู่นี่ดิวลำบากบ่แฟนเลาเป็นคนจั่งใดมีฐานะมีหยังบ่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจจ้ะเขามีธุรกิจเกี่ยวกับการขายของแหน่จั่งซั้นจั่งซี้นะจ๊ะ เสร็จปุ๊บถามว่ารถลากแหน่รถที่เป็นรถ food truck จั่งซี้ก็มีหลายคือกันจ้ะมีแต่ถามว่าก็เป็นของเขาคือเก่าหั้นล่ะ เป็นของนำกัน เพราะว่ามันเป็นหุ้นส่วนชีวิตนำกันเนาะนี่ล่ะจ้ะดิวก็เลยบ่ได้กังวลใจว่า สิเป็นของเราบ่ คันเขาบ่ให้เราจั่งซั้นจั่งซี้ตอนนี้ คือเรามีสิทธิ์เรียกร้องได้ทุกเมื่อ แล้วก็ตอนที่เขาเสีย หรือว่าตอนที่เขาเลิกกับเรา การแต่งงานเป็นคู่ชีวิตน่ะ ถ้าเขาบ่ให้เรา เราก็บ่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้คือกัน เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งงานเป็นหุ้นส่วนชีวิตนี่ มันจะว่าเป็นอิหยังที่ผูกมัดแล้วก็ผูกขาดโต เราสิมีสิทธิ์เรียกร้องได้ แล้วเราก็มีสิทธิ์พิเศษในการสมรสในระหว่างเขากับเราสองคนนี้ผูกมัดกัน นี่ล่ะจ้ะ สิเฮ็ดคลิปมาอธิบายหรือว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับจุดนี้เนาะจ้ะ โอเคจ้ะ ดิวสิเว้าให้ฟังเนาะ ดิวบ่เคยคิดว่าสิได้เงินกับแฟนพร้อม แล้วก็คนที่แต่งปัจจุบันนี้ ตอนที่เจอแรกๆ ดิวบ่เคยคิดว่าเขาสิเป็นคนมีเงิน และเขาสิเป็นคนที่มีฐานะนะจ๊ะ อันนั้นดิวบ่รู้เลย คิดว่าเขาเป็นพนักงานแก่ๆอยู่ตามร้านกาแฟแก่ๆคนหนึ่ง โอเคนะ คือตัดไปก่อน สำหรับคนใดที่กำลังมองหาฝรั่งว่าสิมากินอย่างมานั่งกินนอนกินมาใช้เงินเขา แล้วเขาสิให้เงินเจ้าใช้ ซุมเจ้าตัดปัญหานะตัดความคิดนั้นออกไปได้ก่อน และเจ้าต้องแบบไปศึกษาฝรั่งก่อนเด้อว่า เขาอยู่เมืองนอกเขามีอาชีพหยัง เขามีรายได้ส่ำใด เขามีหน้าที่การงานสูงส่ำใด ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนรวยมีฐานะอีหลี เขาให้คุณใช้ คุณถึงต้องกล้าคิดต่อว่าเขาสิได้เงินจากเขา เพราะค่าครองชีพอยู่ต่างประเทศมันถือว่าเป็นอิหยังที่แพงที่สุดพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่สิมีบ้านหลังหลังหนึ่งนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ เพราะว่าอย่างที่ดิวอยู่ณตอนนี้ที่เห็นจั่งซี้นะ เห็นบ่ เป็นบ้านสามชั้นจ้ะ อันนั้นเป็นห้องโถงข้างบนชั้นสาม บ้านหลังนี้ก็อยู่ประมาณ ถ้าเกิดว่าบ่มีปัญญาซื้อดอกสำหรับคนบ้านเราเนาะ คือจั่งดิวจั่งซี้ ดิวบ่เคยคิดสิว่าจะมาอยู่บ้านแบบนี้แหละจ้ะ ฝรั่งบ่ให้เงินก็ช่าง แต่เขาให้หม้องอยู่หม้องกินเราได้ใช้ได้สอย มีบ้าน มีห้องซาวน่าส่วนตัว มีอ่างจากุซซี่ส่วนตัว ดิวบ่ได้ใช้บ่ได้จ่ายค่าส่วนนี้กับเขาจักบาท แล้วถามว่าบ่ได้จ่ายกับเขาอยากได้กับยังสิได้กับเขาอยู่ติ คันถามแบบนี้ดิวกล้าถามว่าดิวถือสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนชีวิต ดิวกล้าเรียกร้องได้ถึงนาทีนั้น เขาแฟนดิวนี่มีอีกแบบหนึ่งคือเขามีลูกติดพร้อมเนาะ เขามีลูกติดสองคนเป็นวัยรุ่นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เขาคนสองคนนั้นสิมาเรียกร้องกับดิวได้บ่หลังจากที่พ่อเขาไปแล้ว ถามว่าเขามีสิทธิ์บ่เขามีสิทธิ์จ้ะ นอกจากว่าพ่อเขา หรือว่าเขานี่ไปเขียนให้แฟนดิวนี่ไปเขียนเว้นว่าให้ดิว เขามีสิทธิ์เรียกร้องได้ทั้งหมด ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ถือสิทธิ์คือกัน เพราะเราเป็นคู่ชีวิต เพราะเราจดทะเบียนกับคนเยอรมันถูกต้องอย่างสมบูรณ์รูปแบบ 100%เนาะจ้ะ คือเราสามารถเรียกร้องได้คือกัน เพราะเรากินภาษีเลขที่เดียวกันจ้ะ นั่นล่ะ เสร็จปุ๊บ ดิวบ่เคยคิดว่าแฟนนี่สิมีเงินมีทอง มีฐานะ มีธุรกิจตอนแรกคบกันนาทีแรกเนาะ อันนี้สิเว้าให้รายละเอียดให้ฟัง นาทีแรกที่เขามารับดิว เจอกันนาทีแรก ใส่กางเกงขาสั้นสักลายแต่เป็นแบบบ่สะอาด แล้วก็ใส่หมวก สรุปแล้วเขาพาเรามาร้านกาแฟรอบแรก เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปออกมาหลายๆคลิปอยู่ ให้พี่น้องเบื่อเนาะเวลาเบิ่ง ดิวบ่เคยคิดว่าแฟนดิวสิมีธุรกิจ พอปุ๊บนาทีแรกบอกเลยว่าเขาบ่มีเงิน เบิ่งในสายตาเปล่าเขาบ่มีเงิน เขาบ่มีฮอดรายได้แบบว่าเป็นแบบแต่งตัวโลโซแรงจ้ะ จากนาทีนั้นจนฮอดนาทีนี้ดิวก็เลยคิดว่าเออก็ดีคือกันที่เรานี่บ่ได้เบิ่งคนคนหนึ่งแค่ว่าหวังสิมาเอาเงินกับเขาหวังมาสิมาอยู่กับเขาเพื่อสิปอกลอกหรือว่าเพื่อสิมาอยู่แบบสบาย สรุปสั้นๆอีกเทื่อนึงนะจ๊ะโอเค แต่งงานกับฝรั่งแล้วก็ยังบ่รวยจ้ะเพราะว่าเป็นหยัง เรายังต้องดำรงชีวิตเป็นพนักงานต้องทำมาหากินเช้าค่ำเช้าค่ำแล้วก็นะจ๊ะตราบใดที่แฟนเรานี่ยังเฮ็ดงานอยู่ยังมีรายจ่ายอยู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าแฟนเรายังติดอยู่ตรงนี้ยังบ่เกษียณเราก็สิมานั่งกินนอนกินบ่ได้เพราะว่าเราบ่มีเงินรายเดือนเข้ามาตรงนั้นเพราะฝรั่งส่วนมากเป็นแรงงานจ้ะพอแรงงานอยู่นี่อยู่โซนยุโรปเนาะอย่างเช่นเยอรมันอันนี้พอที่ดิวรู้มาประมาณนี้จ้ะถ้าเกิดว่าแฟนเฮ็ดงานอายุงานหลายมีเงินเดือนหลาย แต่ละเดือนเขาสิมีLohnabrechnung ก็คือเขาสิเขียนมาอยู่แต่ละปีมาแล้วก็ Deutsch Rente นี่เขาสิมีมาให้ทุกปีจ้ะในตัวนั้นเขาสิระบุมันเลยว่าคุณเกษียณแล้วคุณสิได้เงินเท่าใดจ้ะบางคนก็เป็นพันสองพันก็มีแล้วแต่อายุงานและก็การทำงานของคุณว่าคุณได้เงินเดือนหลายเงินเดือนน้อยนะจ๊ะเสร็จปุ๊บมันขึ้นอยู่กับอายุงานส่วนมากเนาะถ้าแฟนคนใดแต่งงานกับแฟนคนนั้นแล้วเขาเกษียณคุณน่ะเป็นคู่จดทะเบียนสมรสกินภาษีกับเขาคุณสิได้เงินเดือนเป็นรายเดือนจากแฟนคุณพร้อมทั้งแฟนและก็คุณนำกันได้นำกันจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะคือคุณได้เงินเดือนกินของเงินภาษีได้เงินเขาเอิ้นเงินเกษียณจากแฟนจ้ะอันนั้นก็คือเป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับแม่บ้านคนใดสิมาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยนะจ๊ะคือจะได้จากตรงนี้ของเยอรมันเนาะเสร็จปุ๊บของดิวเป็นอีกกรณีอย่างอีกกรณีหนึ่งอย่างแฟนดิวเพิ่นเป็นเจ้าของธุรกิจเวลาเกษียณมาสิบ่ได้หยังเลยจ้ะแทบสิบ่ได้ได้แต่อาจสิได้น้อยเป็นเงินเกษียณเนาะอย่างตัวดิวเด้ก็ได้จากเพิ่นอีกรอบหนึ่งคือกันจ้ะแต่เพิ่นจะได้เงินการเสียภาษีแต่ละปีนี่คืนย้อนหลังมาก็สิเป็นเงินอีกก้อนหนึ่งพอเสร็จปุ๊บแล้วมันสิบ่คือกับกรณีที่แฟนคนที่ทำงานประจำแล้วคนที่เป็นคู่สมรสนี่เพิ่นสิได้นำอันนี้คือเป็นอีกกรณีหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ฝากให้ทุกคนเป็นข้อคิดอีกรูปแบบหนึ่งเนาะว่าการที่สิได้เงินเป็นรายเดือนได้เงินใช้อีหลีจากฝรั่งบางคนเพิ่น ก็สิได้จากตรงนี้นำแหน่จ้ะ ลางคนส่วนมากก็สิได้จากการเฮ็ดงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของ คนที่อยู่ต่างประเทศ อย่างหลายๆ คนที่เห็นมา การประกอบการอาชีพที่ว่าเพิ่นมาอยู่ต่างประเทศ บางคนเพิ่นก็มาประกอบอาชีพอยู่นี่ก็คือ หมอนวดแหน่ ร้านไทยแหน่ ร้านอาหารเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็จะเป็นสาวโรงงานแหน่ แล้วก็บางคนเพิ่นก็สิเป็นแม่บ้านตามบ้านต่างๆ ไป แล้วก็ไปทำความสะอาดแหน่จั่งซี้นะจ๊ะ เฮือนนั้นเฮือนนี้ว่าไป สรุปแล้วอาชีพที่ติดโตมากับคนไทยนี่เป็นหยังที่สำคัญเด้อพ่อพี่น้อง มีโอกาสก่อนที่สิมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ถ้ารู้โตแล้วต้องได้มา ขอแนะนำว่าให้มีอาชีพติดโตมาพร้อม อย่างเช่น หมอนวดพร้อมนะจ๊ะ หมอนวดนี่เป็นอิหยังที่หลายที่สุดในประเทศเยอรมันนะจ๊ะ เพิ่นมีร้านนวดนี่แทบที่โตอำเภอ อีกอาชีพหนึ่งก็เป็นอาชีพพ่อครัวแม่ครัวเนาะ บางคนเพิ่นก็สิมาเป็นแม่บ้านพร้อม แล้วก็เฮ็ดงานโรงงาน สรุปแล้วก็คือ ตราบใดที่ยังมีแฮงเฮ็ดงาน พ่อพี่น้องเฮ็ดโลด เพราะว่าค่าเงินเฮาไปแลกอยู่บ้านเฮา เฮาได้หลาย นั่นล่ะ เฮาบ่ต้องหวังว่าสิต้องมาเอากับฝรั่ง หรือว่าต้องฝรั่งต้องให้เฮาเนาะ ขอฝากเป็นตรงนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องคิดเนาะ แล้วจ้ะ โอเคจ้ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมและก็ติดตามคลิปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พร้อมเด้อจ้ะ ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ